Manifesto Manifesto อี พี สาม พินอคคิโอกับความโหดร้ายของสังคมยุคนั้น พินอคคิโออาจไม่ได้อยากมีนิสัยแบบนี้ ไม่มีใครอยากถูกมองในแง่ร้าย สวัสดีค่ะ วันนี้ Manifesto รายการเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ จะชวนคุณไปรู้จักตัวตนที่แท้จริงของพินอคคิโอ ตัวการ์ตูนหุ่นไม้ ผ่านหนังสือนิทานที่ได้รับการแปลเป็นภาษาอื่นๆ มากที่สุดในโลก และโด่งดังจนคุยกับคนชาติไหน ก็ต้องรู้จัก ซึ่งหลายคนจะรู้จักพินอคคิโอในเวอร์ชั่นสดใสจากการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ จนคิดว่า วอลต์ดิสนีย์เป็นคนสร้างและเขียนการ์ตูนเรื่องนี้เอง แต่จริงๆแล้วการ์ตูนเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากหนังสือนิทานที่ชื่อว่า The Adventures of Pinocchio ซึ่งเนื้อเรื่องต้นฉบับไม่ได้สดใสแบบในการ์ตูนเลย ตัวละครทุกตัวโดยเฉพาะพินอคคิโอก็สุดแสนจะ dark และหดหู่ ห่างไกลเวอร์ชั่นปัจจุบันที่คนทั่วไปรู้จักเยอะมาก ห่างไกลยังไง ห่างไกลจนทำให้หลายคนสงสัยว่านี่มันหนังสือนิทานสำหรับเด็กจริงๆหรอ โดยความ dark ที่ต่างจากเวอร์ชั่นแอนิเมชันของวอลต์ดิสนีย์แบบสุดขั้ว ตัวอย่างก็เช่น เจ้าจิ้งหรีดพูดได้เจมินี่ ในหนังสือ โดนฆ่าตายโดยพินอคคิโอ พินอคคิโอในหนังสือถูกออกแบบนิสัยมาให้ขี้รำคาญ ดื้อรั้น และไม่เชื่อฟังคนใกล้ตัวเลย เมื่อพินอคคิโอถูกเจ้าจิ้งหรีดบ่นและตักเตือนเอามากๆเข้า ด้วยความขี้รำคาญ พินอคคิโอก็เลยขว้างค้อน ไปที่กำแพงที่จิ้งหรีดเกาะอยู่ ปรากฏว่าเจ้าจิ้งหรีดหลบไม่ทัน และพินอคคิโอจึงกลายเป็นฆาตกร ที่เผลอฆ่าเจ้าจิ้งหรีดพูดได้ เจมินี่ตาย อีกตัวอย่าง ช่วงต้นๆของหนังสือ ด้วยความที่พินอคคิโอเป็นหุ่นไม้มีชีวิตที่ซนและเอาแต่ใจมากๆ ทันทีที่การแกะสลักท่อนซุงตัวพินอคคิโอให้กลายเป็นรูปร่างเหมือนคนนั้นเสร็จสมบูรณ์ พินอคคิโอก็วิ่งหนีออกจากบ้าน โดยมีพ่อช่างไม้เจเปโตวิ่งตาม ตอนนั้นมีตำรวจผ่านมาพอดี พินอคคิโอเลยทำอะไรบางอย่างให้ตำรวจเข้าใจผิด ตำรวจคิดว่าพ่อช่างไม้วิ่งไล่เพื่อทุบตีจะกักขังทำร้ายพินอคคิโอ ตำรวจก็เลยจับพ่อช่างไม้เข้าคุก และยิ่งไปกว่านั้น ในตอนจบของหนังสือ พินอคคิโอถูกฆ่าตายนะ ใช่ ได้ยินไม่ผิด พินอคคิโอในหนังสือถูกฆาตกรรม ถูกจิ้งจอกและแมวเจ้าเล่ห์หลอกพาไปฆ่าในป่า โดยการจับแขวนคอให้ตาย ใต้ต้นโอ๊กยักษ์ พอฟังมาถึงตรงนี้ ก็เลยสงสัยว่าทำไมเวอร์ชั่นต้นฉบับช่างต่างจากเวอร์ชั่นของวอลต์ดิสนีย์โดยสิ้นเชิงเอามากๆ ทั้งเศร้า ทั้งหดหู่ และงงด้วยว่าทำไมถึงเขียนให้ตัวละครพินอคคิโอต้องเป็นเด็กเกเร นิสัยไม่ดีเอามากขนาดนี้เลยเหรอ ก็เลยลองค้นประวัติผู้เขียน ซึ่งก็คือ กาโลกอลดี นักเขียนชาวอิตาเลียน ได้แต่งนิทานที่มีเนื้อหาแสนโหดร้ายนี้ และตั้งชื่อนิทานว่า The Adventures of Pinocchio การผจญภัยของ พินอคคิโอ ซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่า ถ้าใครสนใจ ลองไปหาอ่านกันได้นะ มีแปลเป็นภาษาไทย โดยฉบับที่มีบรรยากาศใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด ก็คือ พินอคคิโอ โดยสำนักพิมพ์ผีเสื้อ กลับมาที่นักเขียนกอลดี พอลองค้นประวัติดูก็พบว่า เดิมทีเขาชอบเขียนหนังสือ เขียนบทความทางด้านการเมือง และเพราะตอนนั้นมีปัญหาชีวิต คือเป็นหนี้จากการติดการพนัน ครอบครัวและลูกก็ยังไม่มี จากตรงนี้ คิดว่าปัญหาชีวิตที่เขาเจอ รวมถึงแนวเขียนที่ถนัดทางด้านการเมือง เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เนื้อหาของเรื่องจริงจัง โหดร้ายกว่าหนังสือนิทานเด็กทั่วไป เมื่อติดหนี้ติดการพนัน เลยต้องการหาเงินเพิ่ม ทำให้กอลดี้ต้องลองเขียนหนังสือนิทานเด็ก และเลือกเขียนให้สอดคล้องกับค่านิยมในสมัยนั้น ถามว่าค่านิยมในสมัยนั้นมันเป็นยังไง ทำไมต้องเขียนให้เรื่องและนิสัยของพินอคคิโอให้โหดมากขนาดนี้ อาจเพราะว่ากอลดีอยากสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมในสมัยนั้น เลยขอพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในสมัยนั้น อิตาลีเพิ่งรวมชาติได้สำเร็จ และจากปัญหาด้านการเมือง เลยทำให้อิตาลีช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ยังเป็นสังคมการเกษตร มีชนชั้นแรงงานที่ยังไม่ได้รับการศึกษาอยู่เยอะ การได้รับความรู้ต่างๆก็ยังไม่เท่าเทียม การเข้าสู่ยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็ยังช้ากว่าประเทศอื่นในยุโรป เศรษฐกิจที่ไม่ดี ทำให้เกิดความแร้นแค้นกระทบกับชนชั้นแรงงานมากที่สุด ชนชั้นนี้จึงเสี่ยงที่จะถูกหลอก เลือกงานได้ไม่เยอะ โดนเอารัดเอาเปรียบจากเจ้าของที่ดิน หรือชนชั้นอื่นโดยง่าย กาโลกอลดีจึงเขียนนิทานเรื่องนี้เพื่อเป็นกุศโลบายให้เด็กสมัยนั้นว่า ถ้ามีโอกาสได้เรียนแล้วไม่ตั้งใจเรียน ไม่ยอมเรียนหนังสือ จะมีชีวิตที่ลำบาก พบกับจุดจบแสนโหดร้าย และโดนคนอื่นหลอก โดนโกงเอาง่ายๆ แต่ภายหลังพออิตาลีเริ่มเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เริ่มมีเครื่องจักร เครื่องยนต์ อุตสาหกรรมการผลิต เติบโตเป็นโรงงานที่ใช้ทั้งคนและเครื่องจักร บางส่วนต้องใช้แรงงานคนในการผลิต เช่น การผลิตรถยนต์ ที่ภายหลัง ขอบอกเลยว่า ปัจจุบันประเทศอิตาลี คือประเทศที่ผลิตซุปเปอร์คาร์ชั้นนำของโลกมากที่สุด กลับมาที่ค่านิยมสมัยนั้น คือค่านิยมประมาณว่า ต้องเรียนหนังสือถึงจะไม่จน และจะถูกยกย่องว่าเป็นเด็กดี ทำดี แถมการเกเรหรือทำตัวไม่อยู่ในกฎระเบียบออกนอกกรอบ เป็นเรื่องที่ผิดร้ายแรงมากๆ ส่วนตัวเลยมองว่า ถ้าเป็นสมัยนี้ ความคิดเหล่านี้ดูจะแคบไปสักหน่อย แต่ต้องยอมรับว่าสมัยนั้น บริบททางสังคมมันถูกจำกัด ทางเลือกในการใช้ชีวิตมีน้อย จึงต้องเขียนเนื้อหา เนื้อเรื่องให้ดูผิด ดูร้ายแรงเกินให้อภัยเอามากๆ เพื่อเป็นแบบอย่างให้ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ และทั้งหมดนี้เลยเป็นที่มาว่า ทำไมผู้เขียนต้องเขียนสภาพสังคม วัฒนธรรม และสร้างนิสัยพินอคคิโอ ให้มีนิสัยที่โหดร้าย ลงในหนังสือนิทานเด็กระดับโลกอย่าง The Adventures of Pinocchio แบบนั้น ที่จริงๆแล้วถ้าหากมีการเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาในสมัยนี้ เนื้อเรื่องก็อาจจะไม่ dark ไม่หดหู่มาก และพินอคคิโออาจไม่จำเป็นต้องดูโหดร้ายขนาดนั้น ถ้าพินอคคิโอเลือกได้ ก็คงไม่อยากมีนิสัยแบบนี้ และอยากถูกจดจำในฐานะฮีโร่มากกว่าเป็นตัวร้าย จบกันไปแล้วนะคะ กับตัวตนที่แท้จริงของพินอคคิโอในต้นฉบับ และเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องเล่าที่วันนี้รายการ Manifesto เอามาเล่าให้ทุกคนฟังกัน ถ้าใครอยากให้ Manifesto เล่าหรือแชร์เรื่องประวัติศาสตร์จากข่าวจากกระแสอันไหน ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ เราอยากฟัง feedback ของทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ